สวัสดีครับโยโยเอยวันนี้เรามาตัดผมกันนะฮะ <c oughs> ใช่วันนี้เราตัดผมเสร็จแล้วแล้วตอนนี้เราก็กำลัง <c oughs> มาหาอะไรกินนั่นเองครับสุดยอดเย่เย่เย่เครวาจริงมาตัดผมทุกครั้งจะแบบบอกช่างให้ เอาข้างๆออกหรือว่าอะไรออกจะไม่ก้าเอาข้างหลังออกแบบสุดๆเพราะว่าสั่งทุกคนน่าจะเห็นในอีพีหนึ่งแล้วว่าแบบผมสั้นสั้นเด๋อขนาดไหนก็เลยฝังใจมากๆเลยไม่อยากเอกออกมันก็เลยออกมาเป็นแบบนี้เพราะว่าทิมตาสุดๆเรามาดู เรามาดูนะัทกิจรีวิวผมบ้างผมจะตัดทรงม,มะฮอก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 เพราะว่าข้างหลังก็จะทําให้ยาวกว่าน,นี้แต่ก่อนเนี่ยแต่ก่อนยาวมากเลยนะอยากกลับไปเป็นแบบนั้นนี่เราขึ้นอินเสิรนะ์ตนะแต่ก่อนยาวมากในผมยาวจริงผมยาวาพอๆกับสั้งเลยก็เดี๋ยว้อาก็มาขอรูปผมขอเฮ้ขอะออ <laughs> เราต้องใช้ในการอินเสิเร์ตไงเดี๋ยวเราไปขอที่หลังเสีย ตอนนี้เราก็ <c oughs> ไปกินดีกว,ว่าเย้โยโยและนี่คือมื้อเที่ยงของเรานะครับเย้ yeah. This is Hanongji yeah ก็อร่อยหมูมันอร่อยมากเลยแบบอร่อยเน <c oughs> ันชอบทำบะหมี่จิ๋วบนช้อนอะ่ะไม่ชอบแบบีตะเกียบกิน <c oughs> ตอนนี้คือไฮไลท์ของเรานะคือของหวานนี่ร <c oughs> อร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 อ น,นต่อไปคือของโปรดของทางนี่คือซาลาตอทอดไม่รู้ว่ามันคือไส้ไข่ไคเค็มหรือว่าอะไรก็ว่าโยโย่ก็คือกัดไม่โดนซะ นอนดัวดีใชงมันแบบแบบน้ำนันเยอะมากเลยอร่อยมากแต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะอ,อ็แห้มานหรือปล่ามันโหเลยแบบดีกว่าเย่ yeah. ตอนนี้เรากำลังกลับบ้านไงเยบเย็ขึ้นรถขึ <Yeah. S 2> <Yeah. S 1> ้นรถเย็ขึดด้นรถขึดด้นรถ ก็ไปเจอที่บ้านด้วยครับสวัสดีครับมาอยู่ในบล็อกคอนเทนต์ของเรานะฮะก็วันนี้จริงๆจุดประสงค์หลักคือเราไม่ได้จะให้ทุกคนมาเห็นว่าเรากินอะไรอร่อยกันบ้างแต่ว่าเราจะมาก่อมทุกคนนอนกันนั่นเองใช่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 ช่แล้วก็หานิทานเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นนิทานอิศบครับ ว่าถ้าถ้าไม่หมายเรื่องพวกนิทานหรืออะไรเพราะว่าอยากเล่าเผื่อมันจะสามารถทำให้กล่อมนอนได้และนอนสันก็ชอบฟังคนเล่าอะไรดีดแบบมันก็จะหลับไปเลยใช่เพนที่เรื่องแรกกันดีก่่ะฮะกากับเยือกน้ำวันหนึ่งในฤดูแล้งน้ำในป่าเขาก็แห้งเหือดไปหมดทุกแห่งหน กาตัวหนึ่งมันไม่ได้กินน้ํามาทั้งวันซึ่งทําให้มันกระหายน้ํามันจนไม่มีเรี่ยวแรงทําการใดๆแต่โชคดีที่มันบังเอิญเห็นเหยือกน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่จึงรีบโผบินลงไปดูทันทีและพบว่าเหยือกใบนั้นทั้งสูงทั้งยังมีปากที่แคบน้ําผ่านในเหยือกก็เหลือเต็มทีเจ้ากาจึงคิดหาวิธีที่จะกินน้ําในเหยือกให้ได้ ทั้งพยายามเอาปากลงไปในขวดและพยายามผลักเหยือกน้ําให้ล้มแต่มันไม่มีเลี้ยวแรงพอจนแล้วจนเล่ามันก็ยังไม่ได้กินน้ําในที่สุดมันจึงไปคาบก้อนกรวดทีละก้อนๆจนระดับนั้นค่อยๆสูงขึ้นถึงคอเหยือกเจ้ากาจึงได้กินน้ําอย่างชื่นใจในทิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การใช้สติปัญญาย่อมพบหนทางสู่ความสำเร็จแย่ yeah. เป็นการที่จีเนียสเหลือเกินนะฮะก็หวังว่าเราจะสามารถจีเนียสเงกันได้หวังว่าจะไม่หมายตายตายนะฮะเรื่องต่อไปเรื่องนี้หลายคนน่าจะเคยได้ยินชาวนากับง,งูมาชาวนาคนหนึ่ง กำลังเดินทางกลับบ้านท่ามกลางหิมะที่กำลังตกระหว่างทางเขาเห็นงูตัวหนึ่งนอนขดตัวอยู่ใต้ต้นไม้ตัวมันทั้งเย็นและแข็งจนใกล้ตายด้วยความสงสารชาวนาจึงอุ้มมันมาซุกไว้ที่อกและใช้เสื้อคุมร่างของมันไว้เมื่องูได้รับความอบอุ่นจากเสื้อของชาวนามันจึงฟื้นขึ้นมาและฉกเขาทันที ก่อนที่ชาวนาจะสิ้นใจจึงได้พูดกับงมูว่าข้าอุตสาห์ช่วยชีวิตเจ้าแต่เจ้ากลับมาทำร้ายข้าเมื่อพูดจบชาวนาก็สิ้นใจตา,ตายลงตรงนั้นทันทีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไว้ใจใครง่ายๆเพราะบางครั้งเราก็อาจจะเป็นคนที่เดือดร้อนแทนฮ่าเราไม่สามารถวางใจหรือไว้ใจใครได้ง่ายๆนะครับอย่าไว้ใจใครง่ายๆ ไม่เคยได้ยินแต่ว่า่องที่3ปลาน้อยผู้แสนดีนานมาแล้วมีเจ้าปลาน้อยตัวหนึ่งว่ายน้ำอยู่ในทะเลมันมองเห็นคนหาปลานั่งมาในเรือแล้วชายคนนั้นก็ย่อนเบ็ดลงในน้ำเจ้าปลาน้อยเมื่อเห็นดังนั้นมันจึงรีบว่ายน้ำหนีเข้าไปซ่อนตัวอยู่ในโขดหินในขณะนั้นเองก็มีปลาตัวหนึ่ง ว่ายน้ำผ่านหน้ามันตรงไปที่เบ็ดของชายคนนั้นทันทีเจ้าปลาน้อยจึงรีบว่ายน้าตามไปห้ามแล้วบอกปลาตัวนั้นว่าอย่าเข้าไปกินนะมันอันตรายมันไม่ใช่อาหารหรอกแต่เจ้าปลานั้นมันไม่เชื่อคําพูดของเจ้าปลาน้อยมันพูดว่าเจ้าอย่ามาหลอกเราเลยเจ้าจะมาแย่งอาหารของเราใช่ไหม ว่าแล้วมันก็ว่ายน้ําชนเจ้าปลาน้อยกระเด็นไปแล้วมันก็ตรงไปกินเหยอตรงนั้นทันทีเจ้าปลานั้นจึงติดเบ็ดของคนหาปลามันดิ้นรนไปมาแล้วร้องให้เจ้าปลาน้อยช่วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยฉันด้วยเจ้าปลาน้อยพยายามช่วยเหลือเจ้าปลาตัวนั้นจนสุดความสามารถแต่ก็ไม่สามารถช่วยได้มันจึงว่ายน้ําจากไปด้วยความเสียใจเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า จงฟังสิ่งที่ผู้อื่นพูดเพื่อตัวเองจะได้ไม่เดือดร้อนก็สังว่ามันก็ต้องคัดกรองหน่อยๆแต่มันก็เอาไปใช้ในชีวิตจริงได้ก็ก,ก,ก็หวังว่า3-4นาทีนี้จะเป็น3-4นาทีที่สามารถบิวให้ได้ง่วงกันสักนิดหนึ่งนะฮะทางนี้ก็จะไปนอนแล้วเพราะคนนี้ก็ 拜拜。Bye bye.